สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่วัดพระแก้ว อยู่ที่กรุงเทพนะ
น้องพีมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดพระแก้ว
กระทรวงกลาโหมนะครับ ตอนนี้
ฝั่งนี้
ยังไม่ได้ข้ามฝั่งไปวัดพระแก้วเลยนะครับ นี่ดูปืนนะก่อนโอ้โหปืนเยอะแยะเลยปืน นี่ เดี๋ยวพี่เราเดินไปทางนู้นนะครับ น้องพี่เดินนำไปเลยนะครับ
แดดร้อนมากวันนี้
เต้นไปด้วยนะครับ อ้าวเดินมาเลยครับ
โอ้แดด ร้อน โอ้แดดแดด
วันนี้คือกระทรวงกลาโหมนะครับ ตอนนี้เราเดินมาทางนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปที่วัดพระแก้วนะครับ วัดพระแก้วนะครับ อยู่ทางนี้นะครับ
ใหญ่มาก
อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันย้อนแสงนิดนึงนะครับ
แดด
อันนี้เราอยู่ที่ประตูสวัสดิโสภานะครับ อันนี้เราเดินผ่านกระทรวงกลาโหมนะครับ
โอ้ยร้อนมาก
ข้ามเร็วทางนี้ก่อน
โอ้ยแดด ร้อน
แดดร้อนมากเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เดินไปกับน้องพีนะครับ
ไม่ว่าวัดพระแก้วนะ
นี่ดูพีโอ้โหดูปืนอันนั้น ใหญ่มาเริ่มเทิมเลย ใหญ่มาก เป็นปืนลายไทยด้วยนะพี่เห็นลายไทยไหม
เห็น
นี่ลายไทยด้วย น้องพีก็เดินนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นรายชื่อของปืนใหญ่นะครับ มาถ่ายให้ดูเลยชัดๆไปเลย นี่เป็นแผนที่ของศาลา ว่าการกลาโหมนะครับถนนสนามชัย ไม่รู้ว่าเจ้าอยู่หัวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องพีนะครับ เข้าไปไหว้นี่นะครับศาลหลักเมืองนะครับผม นี่ศาลหลักเมือง แต่น้องพีเดินทางนี้ครับ
เข้าด้านใน ฝั่งรถจากข้ามเลยไปข้ามฝั่งนู้นพี่
ข้ามเลยลูกข้ามเลยวันนี้
ไปข้ามฝั่งนู้นจ้ะนี่กันพระพี่โชคดี เข้าในพ่อพี่เดินเข้าในได้ประตูชัยมงคลหน้ารถตู้ครับพี่
โชคดีนะลูก นี่แหละประตูใหญ่เลยครับ
หน้ารถตู้อ่ะ
อ๋อครับผม
คนละ20 บาทเองลูกวันนี้วันพระ
20 บาทเนาะได้ครับ
พี่มาเข้าได้
ช่วยหนุนลุงครับ
พระครูพระครูนะครับผม
จ้าไม่เป็นไรลูกโชคดีนะครับร่มๆเลย โชคดีนะลูก
โอเคโอเค
จ้าเอาผ้าให้เขาชุดหนึ่งเด้
ครับพี่ถือไว้ก่อนพี่ถือไว้ก่อน
อันนี้ผ้าแพรกับทอง
อันนี้สองคน
องค์หลักเมืองอ่ะมีสี่เสาพี่ผูกเสาเดียวสามสีนะทองคนละ
พ่อลูก
อ๋อ
ห่อนะอ่ะ
อันนี้จ่ายตังค์แล้วเหรอครับ
ครับผมดอกไม้กำมา20
อ๋อ
บาท2 กำ40 บาท
จ้า
ทองห่อหนึ่ง10
อ๋อ
แผ่น20 บาท2ห่อ
โชคดีนะลูก
40ผ้าสามสี60 140 บาท
ออกพรรษา
โอ้โห
ไหว้สองที่
แล้วโชคดีนะ
เราเอาแค่นี้ก็พอก่อนนะผมเดี๋ยว
ครบเลยจ้ะ อ่ะทองก็ได้ทองเลยทอง
ทองก็ได้ 20 บาทเองช่วยเหลือแก
อ่ะทองปิดพระ
โอเค
ทองคนละห่อ
ให้โชคดีนะครับรวยๆนะลูก
ทองคนละห่อจ้ะ
ดอกไม้2 ชุด
สักครู่นะครับ
40 จ้า อนกทอน60โชคดีนะครับทองปิดพระลูก
ครับ
ทองคนละห่อก็ได้ปิดองค์หลักเมืองพระเจ้าบรรเจิด
อัน ไม่ครับผมเอาแค่อันเดียวก็พอครับเอาแค่อันเดียวก็พอครับ
ได้ครับผม20 บาทครับ
โชคดีนะลูกร่ำรวยนะ
ครับผมครับ
เนี่ย
ค่าทอง
นี่
อันนี้
20 เข้า
ครับ
เรียกน้อง
ด้านนี้ครับ
นี่ครับ
อุ้ยร้อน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 
โอ้
ร้อนมาก ร้อนแบบแสบๆ
เมื่อกี้บอกว่ามันก็เอียงเอียงหน่อยนะครับผม
ด้วยเพราะว่า
เข้าตรงไหนได้เนี่ย
ไม่รู้
เข้าตรงไหนได้เดินมาดูก่อนสิ ประตูไหนเข้าได้
อ้อแม่เลย
เข้าได้ไหม ดูสิ
ใช่
นี่ไงเข้าประตูนี้พอดีเลย
ประตูเล็กหรือประตูใหญ่
เข้าประตูใหญ่ไปเลยครับ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะครับ
ใหญ่มาก
พี่ น้องพีอยู่ตรงนี้นะครับ เดินก่อนลูก
ทำไมก่อนเฮียมันก็ยังกว้างอยู่นะ มีพระประจำวันเกิด
อันนี้จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองจะอยู่ตรงนี้นะครับพี่ นี่ศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้ครับลูก เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
รองเท้า ถอดรองเท้าเข้าไปหรือเปล่า
ใช่ต้องถอดรองเท้าเข้าไปนะครับ
ไม่ถอดสิ
เดี๋ยวตอนนี้ เราก็กำลัง ถอดรองเท้ากันอยู่นะครับผม
แล้วกล้องถอดนานไปหน่อยนะ
เดี๋ยวน้องพีรอคุณป๋าแป๊บนึงนะครับ
ดอกไม้สดๆเลยจะเตะกล้อง
อ้าว พี่เดี๋ยวนี้ก่อนนะ ตอนนี้น้องพีก็กำลังจะเข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ
เป็นลายไทยเยอะแยะ
เรากำลังเดินเข้าไปแล้วนะครับ เดินเข้าไปเลยครับลูกเดินเข้าไปเลยครับ
ตรงประตูมีรูปเทวดาด้วย
เดินเข้าไปเลย มีเทวดาด้วยสวยงามมากเลยนะครับ นี่คือภายด้านในนะครับของ ศาลหลักเมืองนะครับผม
ห้องอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันก่อนนะครับลูก
น้ำเงินคืออะไร
น้องพีเดินมาทางนี้ก็ได้ครับ
แล้วก็ไปตรงนั้นสิ
ไหนครับ
เป็นอะไรสีน้ำเงิน
อ๋อ
เทพสีน้ำเงิน
ครับ
เทพองค์สีน้ำเงิน อ่ะ
ไหนอ๋อ เป็นเทวดาประจำประตู
ลายไทย
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ไหว้ สักการะองค์พระหลักเมืองก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ น้องพี น้องพีไหว้ก่อนนะครับไหว้ก่อนนี้ เรานั่งลงก่อนลูกนั่งลงแล้วก็ไหว้ครับ พี่ไหว้เลยนะครับ ไหว้เลย แล้วก็เอาดอกไม้วางใส่ตรงนั้นนะครับ <laughs> เอาวางตรงนู้นก็ได้ลูกครับผม ครับผม ไหว้เลยลูกครับลูกไหว้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เอาดอกไม้มาใส่ตรงพานนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ถือให้คุณป๋าก่อนนะพี่ถือตรงนี้
หรือกล้อง
ใช่มานี่ก่อน จับไว้
โอเค